จึงจึง ปุ่มสเกม ผีปูนไป ผีปูนไป เออเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห หูผม หู หูเจอไม่รอดแล้วผีหลอกผีหลอกแถวบ้านนะฮะชื่อเกมผีหลอกแถวบ้านนะครับไอไอคนนี้มันทำเกมฉันงงมากอะที่เคยเป็นมีมอะผมไปดูมาเขามีเขามีหลายเกมเลยเกี่ยวกับผีเยอะเลยแล้วก็เป็น อาร์ พี จี ก็อยากจะลองเล่นดูครับผมว่ามันเป็นยังไงนะฮะออฟผมต้องเปิด บี จี เอ็ม นะครับระวังเสียงนะ ข้างในไม่น่าบูดแล้ว ถึงบ้านสักทีในที่สุดเล่นว่าวจุฬามาทั้งวันแล้วเหนื่อยจริงได้เวลากลับบ้านนอน เอ่อมันต้องเว้นประโยคช่องไฟขนาดนี้ด้วย อ้าวทำไมเหมือนไม่มีเสียงอะไรเลยวะเนี่ย เอ้าจะไม่มีก็ไม่มีเสียงเลยเหรอเวอร์ขอขอเยี่ยวก่อนขอเยี่ยวตรงเสาไฟฟ้าก่อนวิ่งวิ่งโอเคกดชิปเพื่อวิ่งตรงนี้มีอะไรไหม อ่าไม่มีอะไรนะทางขรุขระเหมือนทางประเทศไทยเลยเออ ไอ้บ้านเราอะบ้านเราบ้านนี้เปล่าสมกับเป็นชายชื่อเนี่ยสมกับเป็นชายเราไม่ควรจะเข้าไปบ้านคนอื่นมั่วซั่วเข้าใจเข้าใจไหมมันใช่เวลาไหมเอาไม่ใช่บ้านเราหรอ ไหนบ้านเราไหนวะเออเสียงหาย ใช่หรอ คุณคุณคุณไปดูผีกับผมไหมใครวะ บอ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  แล้วคุณจะเสียใจที่เกิดมาไม่เคยเห็นผีแล้วมันโชว์นิ้วกลางด้วยโอ้โห ได้ไปเลยนี่ เฮ้ยมันมีซาววะเนี่ยผมเปิดทุกอย่างอะนะ ทำไมมันมีมันไม่มีซาวอะไรเลยวะเนี่ย ไม่มีซาวอะไรเลยตอนนี้เงียบจัดเลยอะ เอาเอาไปดูกับผีเขาก็ได้ครับผม เฮ้ย <laughs> ไอ้ คือไม่ให้แล้วเหรอใครอะไรอีกไปไหนก็ไปโอ้โห โอ้ ใช่เหรอไม่ให้ไม่ให้เลยเหรอ ชิบหายแล้วไม่ได้ดูผีแล้ว ขอโทษที โอ้ยมันด่าผมเลย อันนี้บ้านเราวะ ล็อก ช่วงนี้สงสัยกูจะหลอนเห็นประตูเป็นไม่ได้เลยต้องหมุนกรบ้านคนอื่นเล่นรีบไปดีกว่ามันเสียเวลานะเนี่ย ก็ไม่รู้ว่าบ้านคุณอยู่ไหนล่ะ เอาละเข้าไปอาบน้ำนอน อาบน้ำนอนอาบน้ำนอน อันนี้ออนเซ็นปะเนี่ยทำไมมันใหญ่อะ ออนโอ้โหบ้านคุณเหรอ โอ้โหบ้านโคตรใหญ่อะ อันนี้อะไรครับเนี่ย เปิดไม่ติดกดไม่ได้ ไปอาบน้ำก่อนมึงบ้าเปล่าไอ้ชายขอโทษครับผมเออไปอาบน้ำก่อนโอเคโอเคขอโทษขอโทษขอโทษ อาบน้ำอ่ะโอ้โห บ้านซะใหญ่ อาบน้ำนิดเดียว แล้วคุณก็ได้ทำการอาบน้ำจนเวลาล่วงเลยไป ครับ โอเค อืม เนี่ยนี่คือเกมฉันงงมากแล้ว ไม่น่าใช่แล้ว ไม่ได้ปวดขี้แล้วเอา เหมือนเห็นอะไรแวบๆสงสัยจะหลอนไปเอง อันนี้อะไรอ่ะ อุ้ยน่ากลัวนะตรงเนี้ย ว้าวเครื่องซักผ้า อืมเผื่อจะเจอผีนะมีมีขนมีขนจมูกด้วยอ่ะ เออขยันทำเกมไหวคนเนี้ย มีอะไรไหมตรงนี้มีอะไรไม่มีเสียงให้อะไรให้หน่อยเหรอ ฉันไม่ใช่คนชอบแดกเวลาอะไรกลางคืนหรอกนะเออแต่หิวก็มาแดกอยู่ดีแหละเอ้าอะไรของมึงเนี่ย <laughs> เอ้ยมันด่าผมเนี่ยโอ้ต้องพูดหยาบเลยเนี่ยผมไม่พูดหยาบนะครับ นะ โอเคไหนอ่านหนังสือนอนไหมไม่ใช่นะให้ผมทำอะไรวะเนี่ย แล้วคุณก็ได้ทำการท่องเว็บ <laughs> โอ้ยเมาส์ผมโอ้ย blue screen เออหลอนแล้วหลอนแล้วอันนี้ Horror Cat เฮ้ยอะไรวะ แม่งแฮกเกอร์เจาะเข้าคอมกูแล้วมั้งเนี่ย เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะอะไรอะเฮ้ยผีเหรอ ไม่อะไรอะ อะไรอะ อะไรอะ มอ ไปยังไปยังน่าจะน่าจะผีหลอนนะเราเราหลอนไปเองป่าวะชิบหายคือใครวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยมันตอกมันจะตอกผม มันจะเป็นอะไรวะทุกคนมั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 นผมจะโดนอะไรไหมเนี่ย ผมจะโดนอะไรไหมลองขอลองขอลอง อ้าวไม่เห็นทำอะไรผมเลยเฮ้ย ผีวัว ว่าจะไป โอ้ผีหลอนแถวโอ้ย ไปรีบรีบก่อนรีบก่อนโอ้ โอ้ auto save โอ้ยเราคือเราต้องหนีใช่ไหมได้ เราต้องออกจากบ้านนี้ นะออกจากบ้านนี้ก่อน จัดไปไอ้ชาย เอาเอาเอาแถวไหนดีบ้านไหนดี บ้านไปไหนดี โอ้โหไม่ได้เลยตรงนี้ป่ะ ไม่ได้ว่ะหรือว่าต้องไปตามหาไอ้คนที่บอกว่าไปหาผีกับเราไหมตอนกลางวันน่ะ แน่ๆเลย นี่ไงทางนี้เฮ้ยได้แล้วเข้าได้แล้ว เออบูฮาเว่นใช่ไหม ฮาเวสมูนเออถุยบูฮาเว่นอะไรล่ะบูอาคายรวมกับ <laughs> ฮาเวสมูนเออรู้หมดเลยผมชอบเล่นอะไรอ่าแถวนี้มีต้นไม้มีทางแยกอุ๊ยอันนี้คือป่าวนะ เฮ้ยเฮ้ย เออเพลง ผีตัวแดง เอาไงอะเข้าป่า เฮ้ยไม่ได้รอดแล้วว่ะทุกคนผมว่าผมไม่รอดแล้วว่ะ เผลอเต น ผมผมไม่รอดแล้ว ผมไม่รอดแล้ว ว้า จุก เฮ้ยมันจะรอดไงวะเนี่ย โอ้ เฮ้ยแสดงว่ายังไม่ถึงเวลาที่เราจะต้องขึ้นไปข้างบนหรือเปล่า เออต้องต้องเข้าไปตรงนี้เลยใช่ป่ะผีผีผีมันออกมาจากแถวตรงทุยผีมันออกมาจากแถวนี้อ่ะแสดงว่าเราอย่าไปตรงตรงทุยอย่าไปตรงนั้นเลย <laughs> ไว้ดีกว่าเออเข้าทุ่งหญ้าไปเลย เก็บได้ไหมไม่ได้ แถวนี้จ้ะไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อุ้ยผมสำรวจเยอะเกินขอโทษทีเกนชินเยอะเกินไปหน่อย เออไม่ได้โอ้โหสำรวจทุกที่เป็นไงโอ้ยจะเชี่ยเลย โอ้โหมันเร็วเกิน โอ้โหรีบ โอ้โหวิ่งมาอย่างนั้นใครจะรอดก่อนแล้วให้ผมทำอะไรวะเนี่ยเกมนี้เนี่ย ฮะ ไม่มีภารกิจอะไรบอกเลยเหรอสมกับเป็นชายมีมีพารอดหรืออะไรไหมมี weapon เออ weapon ไม่มีเลยว่ะป้องกันหัว body accessory ก็ไม่มี optimize มีอะไรไหม ไม่มีอะไรให้ optimize ขอดู skill ดิน้องไม่มี skill เลยแม้แต่นิดเดียว status ล่ะ attack ยี่สิบโอ้โหก็ไปตีเขาดิเฮ้ยผม option เปิดทำไมล่ะไป let's go นี่ผมว่าผมต้องหนีว่ะไอ้เหี้ยโอ้โหนี่หนี หนีไม่รอดว่ะทุกคนเล่ โอเครอดรอดตรงนี้ผมว่าไปไม่ได้ว่ะกลับดีกว่าตรงนี้คือป่าช้า นะตรงนี้คือป่าช้าไปไม่ได้นะ เราผมคงต้องสำรวจแถวนี้ก่อน สำรวจครับสำรวจ ผีตัวแดง ตกกระจายหมดเลย ผีกินเฮลซ์บลูบอยเยอะเกิน มีบางสิ่งที่หน้าต่างบ้านหลังนี้ไหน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 ผมไปดูผีได้ปะ เฮ้ยเฮ้ยผีไม่ใช่ ไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ยเฮ้ย ไม่ใช่แล้วพี่โต ไอ้เหี้ยไม่เขาหลอนโอ้ไม่มีเสียงอะไรเลยเหรอ นาอีบนอฟและจือเลเฟลำไอ อะไรวะน้า เฮ้ยเฮ้ยอย่า อย่า ไอติมวอไอติมวอ ผีไอติมวอ โอ้โห รีบเลยรีบเลย เกือบแล้วเกือบแล้วหูแทบแตกแถวนี้มันมีอะไรอีกไหมเนี่ยผมขอสำรวจหมู่บ้านอาปานาเฮโอ้โห ใครตั้งชื่อวะ ฉันจะไม่กลับไปชักว่าวจุฬาทั้งคืนหรอกนะโอ้ขอโทษครับขอโทษครับทั้งคืนเลยเหรอ นี่อันนี้อะไรครับเนี่ย แถวนี้แถวนี้เงาเฉยๆแถวนี้ยังไม่เคยไป อ้าว ไม่ได้ทำไว้เหรอเนี่ย อืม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 แถวนี้มีนาด้วยเอ้ยทางนี้เข้าไม่ได้โอ้นึกว่าเข้าได้วะ มีอะไรอีกไหมแถวนี้ก็ไม่มี แถวนี้กูเดินมาทางนี้ทำไมเนี่ยมันนั่นมันทางไปป่าไปสวนท่าทางจะเบิร์แล้วกูต้องเดินเข้าซอยคนที่เราเข้าซอยเมื่อกี้ก็ไม่ได้นะ หรือว่าจบแล้วนะ จบยังวะ ล็อก ลองเข้าโอ่งดิ ไม่ได้ไม่ได้ คุณได้รับคมแฝกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย คมแฝก ท่าที่หนึ่งไม้ตายคมแฝกมาเจอไม้ตายคมแฝกผมหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันใช้ไงวะ มันใช้ไงวะ อี คิว Weapon คมแฝกนี่ไง เออมีคมแฝกแล้ว เอาละเอาละไปตีตีมัน ย่า ไม่มี คมแฝกมันใช้ไม่ได้ผลเหรอ นี่ไงก็มีก็มีใช้ได้นี่ เพิ่งจะอาบน้ำไปเมื่อกี้นี้กูเป็นอะไรเนี่ยช่วงนี้ย้ำคิดย้ำทำบ่อยจริงๆ ขอโทษได้ปะล่ะ อืม ก็เหมือนเดิมนะไม่มีอะไรมันผมกดทุกที่เลยแล้วกันนะไอเกมนี้มันต้องการอะไรวะ ผมอยากรู้จุดจุดประสงค์ในการเล่นเกมนี้คืออะไรอะผมหาทุกที่ทุกทางเลยนี่สำรวจ วันนี้สำรวจครับผม มันจะจบยังไงวะเกมนี้ได้ได้คมแฝกแล้วแสดงว่าเราต้องไปสู้กับผีโดแดงก็วะอันนี้ไปไม่ได้ครับผมปึ๊บก็ไปไม่ได้แสดงว่า งือไปทางป่าเลย ไม้ตายคมแฝกเอิ่ม นั่นไง นั่นไง ผมจะแพ้ปะผมมีผมมีคมแฝก ผมมีคมแฝกพี่ ผมผมมีคมแฝกเอ้าหายไปไหนอะ เออใส่ซะ มา เออเด้ เดี๋ยวนะหรือเราจะต้องเลือกว่าต้องไปกับเพื่อนนะไปกับคนคนก็ไม่คนใครก็ไม่รู้อ่ะช่วยด้วยมันเล่นยังไงวะเนี่ย เหนื่อยใจวะโอ้โหหรือว่าต้องเข้าบ้านวะ เข้าบ้าน คมแฝกไว้ทำอะไรได้อ่ะ เออ มันมีผีมันมีผีอะดิ เราต้องเราต้องทำไงวะเนี่ย เออเออ เข้านอน เอาแหละได้นอนทันทีพรุ่งนี้ก็ไปชักเป้า บอกว่าเต๋อเฮล นอนยัง จบไม่มีอะไรเกิดขึ้น อะ ฮะ จบแล้วเหรอ จบแล้วเหรอ เออเกมที่สั้นที่สุดในโลก โอ้สิบนาทีจบ หมดแล้วนะคลิปคลิปจบแล้วนะทุกคนไปแล้ว